วันนี้เราจะแนะนำวิธีการปรับตั้งการเซตค่า boost ผ่านมือถือนะครับ
ตัวหน้าจอนะครับสามารถที่จะปรับเซตได้ 2 รูปแบบก็คือเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ แล้วก็มุมบนขวาจะวัดค่าสูงสุดได้นะครับ ส่วนโหมดการทำงานมีทั้งหมด 3 โหมด ก็คือจะมีเป็น off นะครับ L คือโหมด low boost H คือโหมด high boost แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับ เพื่อที่จะปรับค่าของการแสดงได้
หน้าจอแอปพลิเคชันนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นการอ่าน boost เป็นแบบเรียลไทม์นะครับ และเมื่อได้ค่า boost สูงสุดนะครับ เท่าไหร่ก็จะเก็บไว้ในค่า peak ทางมุมบนขวามือ ส่วนตัวโหมดนะครับ สามารถเลือกได้ทั้งหมด 3 โหมด ก็จะมี Standard Mode Low Boost Mode แล้วก็ High Boost Mode Clear จะเป็นการเคลียร์ค่า peak นะครับ ก็คือเคลียร์ค่า peak ของตัว boost สูงสุด ครับต่อมาเราจะมาดูกันในเรื่องของการ setting นะครับ ให้กดเข้าหน้า setting จะเห็นได้ว่าจะแยกกันอิสระระหว่างตัว low boost และ high boost ตัวแรกนะครับ ก็จะเป็นตัวกำหนดว่าสั่งให้ solenoid เนี่ยเปิดลมไปที่เท่าไหร่ อย่างสมมติว่าเราต้องการตั้ง boost ไว้ที่ประมาณสัก30 ปอนด์จะลองตั้งไว้ที่ประมาณสัก 27 แล้วตัวนี้นะครับ เป็นตัว limit นะครับ ให้เปิดไว้ที่ 30 ตัวเซตตัวนี้ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานของตัว solenoid นะครับ ตัวนี้แนะนำให้เปิดไว้ที่ 15 แล้วก็ warning เนี่ยไว้ที่ 5 ก่อนนะครับ ส่วนตัวการ disable นะครับ การ disable หมายถึงว่าการยกเลิกคำสั่งในช่วงขอบขาลงนะครับ ให้ตั้งไว้ที่ประมาณ 5 psi นะครับ ค่าที่ตั้งเนี่ยก็จะมีค่าบวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับความแข็งของตัว wastegate นะครับ แล้วก็การตอบสนองของ wastegate ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งแยกได้อิสระ 2 โหมดนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น low boost แล้วก็ฝั่งขวามือนะครับ จะเป็นตัว high boost
ครับการปรับเบื้องต้นก็ setting ค่าประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ